มันก็เรียก
เส้นเล็กลวกที่หนึ่งนะจ๊ะ เส้นเล็กลวก
ตอบไหม หลายซอสเด็ดแล้วนี่
บ่ไปบอกกันแน่ว่าเส้นเล็กบ่มี บ่ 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 เอ เอ บ่ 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 ลวก บ่ลวก บ่ลวก อยากได้มาลวกเอง
โอ้ย อยากมี
มาแม่ มาแม่ มากินข้าว มาแม่ มาเลย มาละแม่ เอิ้นก็บ่มาดอก
เฮ้ย ตัวนี้กินบ่ตัว
มากินข้าวนี่มา
กินเพื่อเรื่องบ่ได้อยากหรอก
นี่ครับข้าวนี่ มาละแม่ มากินนี่นะ ฮะ
กินข้าวนี่ เอาเบิ้งนี่
ไม่ได้กินข้าว กับข้าวครับ ฮะ หมูนะห่วย มาที่เก่าแล้ว จะจำน้ำไปสิเด้ เมื่อกินแรงเลย มีหายทั้งนั้น กูบอกว่ากูบ่กิน กูบ่กิน อันนี้สามชั้นเด้อครับ เอ้า สามชั้นกี่หลักนี่หว่าเนาะ ฮะ
แซ่บ ว่าแม่บวก
มาเสร็จข่อยได้นี่นะ
แม่น
เจ้าสลาดดีเลย ให้มาลักกินของข่อยนี่
โอ้ย ป้าให้ไหม
มันมีห้อยมือห้อยมีด
เอาสายเซลเฟนเข้าครับ
อันนี้ลูกสองแล้วนะครับ ฮะ สงสารลูกกับเมียมันจริงๆ ดิ ตัวหนาลูกเขาก็ดึงขึ้นเนาะ ลูกข่อยมันยังเต้นลงติ๊กต็อกผมได้ลูกข่อย จะเห็นมัน
โอ้ย แซลมอนเน่าหมดเนาะ
เป็นที่ผมขายนะ ผมคุยแค่นั้น
โอ้ย เมื่อย เมื่อยแซลมอน
มาดูหั่นแซลมอนครับ
หั่นแซลมอนแบบ
โอ้อยากมีดเลย
ฮะ พอละมั้ง แกงอ่อมไก่ เห็ดกลาง ผัดหมี่โคราช
มะนาวอีกเนาะไปเชื่ออย่างมะนาวจะว่าบ่
ใช่ มันไม่ได้เดี๋ยวมันน่าจะเสียมาตั้งแต่เขานู่น เพราะว่าตรงนี้มันก็เสียข้างบนมันก็เสียมันไม่ใช่ข้างไหนข้างหนึ่งแล้ว เอาสิบอกให้ยังนี่นะ
เออก็เว้าแล้วสิเป็นอย่างนั้นความจริงเนาะ
เราสำนึกผิดแล้วป่านนี้กูไม่น่าไปว่ามันเลยข้างบนมันก็เสียนี่หว่า มันก็เรียก
เส้นเล็กลวกที่หนึ่งนะจ๊ะเส้นเล็กลวก
ตอบไหม หลายซอสเด็ดแล้วนี่
บ่ไปบอกกันแน่บ่เสด็จบ่มีบ่บ่บ่เอเอบ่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 ลวกบ่ลวกบ่ลวกอย่างไรมาลวกเอง สดเด็ดเย็นนี้